สวัสดีครับนะมาพบกันมั่งครับกับรถที่ราคาไม่แรงนะกับ Toyota Altis นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับตัวนี้รถปี สองพันสิบสาม เท่านั้นนะครับนะเลขไมล์ก็แสนปลายๆนะครับนะแต่สภาพคือสวยมากนะเก็บงานสีเรียบร้อยนะตัวรถนี่คือแบบไม่มีรอยเลยนะแบบในเรื่องของ body นะไม่มีการกระทบหนักแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะครับนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับนะขับสนุกขับสบายนะอายุการใช้งานยาวนานแน่นอนนะราคาไม่แรงด้วยตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะมาดูกันดีกว่าว่านะโครงสร้างตัวนี้แล้วก็ ออปชันอะไรทั้งหลายมีอะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะเริ่มจากด้านหน้านะครับนะตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ไฟแบบหลอดไส้นะหรือหลอดฮาโลเจนนะครับนะทั้งหมดเลยนะครับผมสวยๆอย่างนี้นะกระจังด้านหน้าก็เป็นสีดำเป็นสีเดียวตัวรถพร้อมโลโก้โครเมียมนะตัดมานะครับ แบบนี้เลยนะตัวรถก็เป็นสีดำนะแบบดำเงานะเก็บงานมาคือสวยมากนะภาพคือคือถือว่าสวยเลยนะครับนะ ตัวล้อนะครับนะสภาพดีครับนะยางก็ยังใหม่ๆเต็มๆเลยครับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ แบบนี้นะครับผมกระจกมองข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับนะมีไฟเลี้ยวที่หัวกระจกให้เรียบร้อยเลยนะ เมื่อเปิดครับเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถแต่ว่ามีกันรอยเบ้ามือจับมาให้เป็นสีโครเมียม นะครับนะตัวคิ้วโครเมียมตรงตัวรถทั้งหลายนะครับนะสภาพคือดีมากเลยแบบนี้เห็นไหมฮะ นะกันสาดติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่สภาพรถคือสวยนะสวยทุกจุดเลยนะ กระจกโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะ อารมณ์เหมือนเป็นฟิล์มเซรามิกหรือฟิล์มประหลอดเนาะไม่แน่ใจนะครับนะภายในครับสภาพคือสวยเลยนะเห็นไหมอันนี้รถเลขไมล์แสนปลายๆนะกับรถปีสิบสามไหมดูเบาะสภาพเบาะคือเนียนมากเห็นไหมครับ คือเนียนกริบเลยนะครับตัวเบาะนี่คือแบบไม่มีรอยย่นเลยเห็นไหม ตึงๆแน่นๆนะครับแบบนี้เลยนะฟองน้ำภาพคือดีมากนะ ภายในก็ตัวเบาะเป็นสีดำแล้วก็ตามคอนโซลก็เป็นแบบออกสีครีมเนาะเป็นสีครีมเข้มหน่อยนะครับขึ้นมานะประมาณนี้นะครับกระจกก็เป็นโตโยต้าทุกบานอ่าสภาพคือสวยเลยนะเดี๋ยวดูตัว เป็นอาร์คดีกว่าเนี่ย สภาพคือดีแบบนี้เลยนะเรียงสวยๆมาแบบนี้เลยนะครับนะเรียงสวยๆแบบนี้เลย นะครับ สภาพคือดีมากนะน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลยนะ นะเพจเดิมโรงงานนะครับนะมาตรงน็อตประตูตรงขาประตูตรงนี้ก็ไม่ได้ขยับเลยตัวน็อตนะครับ แบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับสภาพสวยๆอย่างนี้ ไม่น็อตฝากระโปรงขออภัยน็อตขอบประตูนะน็อตประตูนะครับนะเดิมๆไม่ได้มีขยับเลยแบบนี้นะครับนะสภาพคือสวยมากนะครับ นี่ ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะสภาพคือแบบนี้นะครับ อันนี้นะตัวเบาะนะครับ ฟองน้ำตึงๆแน่นๆแบบนี้ไม่ขาดไม่ย้วย แบบนี้เลยนะครับเห็นไหม สภาพคือดีเลยนะกับรถเลขไมล์แสนกว่าๆนะแสนปลายๆแบบนี้เลยนะรถปีสิบสามเลขไมล์แสนปลายๆนะ ถือว่าโอเคมากเลยตัวเบาะนี่คือไม่มีรอยย่นเลยเห็นไหมฮะ เดินตะเข็บด้ายแดงมาให้สวยๆเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับนี่นะพรมกระดุมปูมาให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างเนาะเนี่ยหลักๆเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยน็อตไม่มีขยับเลยเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมดิสเบรกทั้งสี่ล้อ นะครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะตอนแรกก็คือเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ครับไฟท้ายเนาะ ก็ไฟเบรกมันเหมือน แอล อี ดี ไหมไม่ใช่นะเป็นแบบหลอดเนาะนะเป็นไฟท้ายนะเป็นดวงกลมแบบนี้เลยนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สองจุดนะครับสปอยเลอร์หลังมีให้เรียบร้อยแบบนี้เลยสปอยเลอร์หลังมีให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกที่สามมีให้ตรงนี้นะครับ สภาพคือถือว่าเนียนเนียนมากเลยนะค่อนข้างเนียนมากเลยนะครับนะเดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่านะว่าในส่วนของฝากระโปรงหลังเป็นยังไงนะครับ ในส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับนะมีถาดปูท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับนะ ช่องสวิตนะครับก็มีล้อให้ครับผมนะครับเป็นล้อกระทะเนาะแม่แรงยางไหลบล็อกขันล้อมีให้ครบเลยนะครับแล้วก็เนี่ยซิลิโคนทางเท้านะยังอยู่แบบนี้นะอันนี้รถก็คือไม่มีการจมน้ำมาเนาะ ถ้าจมน้ำมาเนี่ยนะสนิมเขอะแล้วก็ซิลิโคนทางเท้าจะถูกพ่นสีทับเป็นสีเดียวกับตัวถังนะครับนะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะว่ารถมันมีประวัติจมน้ำไหมไม่มีแน่นอนดูจากตรงนั้นได้เลยนะแล้วฝากระโปรงครับนะไม่มีขยับสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ภาพคือค่อนข้างดีเลยนะจัดว่าดีกับรถที่ปีเยอะเนาะปีลึกแล้วก็เลขไมล์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับนะ อย่างที่บอกครับที่เป็นสี่ล้อดอกยางแน่นๆแบบนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลอะไรเพิ่มไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะกระจกโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะครับกระจกโตโยต้าแท้เดิมทุกบานเลยนะครับภายในนะครับนะกระจกเป็นแบบออโต้คนขับแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูตอนสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าตัวแอร์ครับได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะทำเป็นเล่นไปอ่าได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะพวงมาลัยแบบธรรมดาเนาะแบบสี่ก้านแบบนี้ นะครับนะ อ่านี่แอร์บูทมันเย็นๆอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็เป็นเครื่องเสียงวิทยุนะพวกนี้นะครับนะเป็นวิทยุเครื่องเสียงทั่วไปนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได นะครับแล้วก็เบรกมือแบบเบรกมือแบบธรรมดาที่วางแก้วน้ำมีให้สองช่องตรงนี้นะครับแต่กับยุคสมัยเนาะมันน่าจะเล็กไปละนะแต่ถ้าวางพวกแก้วเมซอนอะไรวางได้อยู่นะครับแต่วิติไม่น่าพอวางเนาะที่แขนสามารถเลื่อนได้ตรงนี้ ยกขึ้นได้นะครับเก็บของเก็บอะไรได้ตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย ที่บังแดดนะครับมีกระจกให้แบบนี้นะฝั่งข้างคนขับและฝั่งคนขับให้แบบนี้เลยนะครับนะสภาพคือโอเคเลยนะคือภายในรถสภาพที่เลขไมล์เยอะเนาะปีลึกนะถือว่าโอเคนะครับนะเอาไปก็คือใช้งานต่อได้เลยนะตามภาษาเนาะของโตโยต้าเนี่ยมันทนอยู่แล้วไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะเรื่องของการดูแลเนาะขอแค่เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับถือว่าเหลือเฟือแล้วนะถือว่าเหลือเฟือแล้ว นะครับนะเดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่าเนาะว่าตัวรถเนี่ยเลขไมล์ขนาดนี้เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับนะสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะผ่านการทำสปามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่เนียนกริบแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับนะก็ถ้าเกิดใครเอาไปติดแก๊สนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยเนาะนะครับใช้งานง่ายแน่นอนนะครับนะในส่วนของโครงสร้างเนาะตัวฝากระโปรงนะฮะตัวน็อตก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่เห็นไหมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับสภาพคือดีมากเลยแบบนี้นะครับเห็นไหม สภาพค่อนข้างเนียบเลยนะครับ นะอันนี้คือสภาพรถเนาะที่อายุเยอะนะครับนะอายุค่อนข้างเยอะนะครับนะ แต่ก็ยังสวยนะครับก็ยังสวยอยู่นะ เออนะครับ อันนี้คือภายในเนาะตัวฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนาะตัวเครื่องตัวห้องเครื่องทั้งหลายนะสภาพประมาณนี้ค่อนข้างสวยเนาะเนี่ยหลาย ๆ อย่างก็มันไม่ได้ขยับเลยนะนะครับนะนอกจากพวกมีการบำรุงรักษาทั่วไปนะ แต่ว่าถ้าเกิด แบบถามว่าเออมีการไปแต่งทำอะไรเพิ่มไหมตัวนี้ไม่เลยนะครับ ตัวนี้ไม่เลยนะ ตัวนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับนะทั้งในส่วนของ body โครงสร้างนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับนะสภาพคือค่อนข้างสวยมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะสวยมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่า ก่อนจากไปครับฝากไว้หน่อยครับตัวนี้กับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เลขไมล์ก็แสนปลายๆเนาะอย่างที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับหรือผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะแต่ตัวนี้ผ่อนได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ปีเท่านั้นนะครับนะ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญางบดาวน์ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยกันนะกับรถราคาไม่แรงเนาะรถบ้านๆราคาไม่แรงนะครับนะน่าใช้งานนะใช้งานได้อีกยาวๆเลยก็ต้องตัวนี้แหละครับ Altis นะฮะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณครับ